พี่ยงครับวันนี้ทำอะไรเหรอครับ
เออพี่อยากกำลังง่วงอยู่เลยเนี่ยทำงานไปด้วยง่วงไปด้วยเนี่ยกินกาแฟไปสองแก้วแล้วเนี่ยเอ้ยเรียกเป็นแก้วป่ะ <laughs> ไม่ได้เป็นแก้วเนาะเออกินกาแฟไปสองกระป๋องแล้วเนี่ยเออก็เลยอยากจะให้ความรู้เกี่ยวกับกาแฟนิดนึงมานี่มาใกล้ๆนะมาใกล้ๆเนี่ยกาแฟอ่ะมันจะมีแบบประเภทของกาแฟเนาะอันนี้มันจะเป็น black กาแฟดำใช่ไหมอันนี้จะเป็นเอสเปรสโซ่ใช่ไหมน้ำตาลน้อยอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้อยากจะชื่นชมของเบอร์ดี้มากเลยอะเอสเปรสโซ่คำนี้เขียนถูกอะคือมันมาจากภาษาอังกฤษ ESPRESSO เอสเปรสโซ่เขียนเป็นภาษาไทยทับศัพท์แบบเนี้ยถูกแล้วเลิศเก๋ที่สุดนะเขียนถูกเลิศเลยเนาะแต่อันนี้นะของเบอร์ดี้เหมือนกันนะเมื่อกี้เพิ่งชมไปหยกๆ <laughs> แต่ว่าก็ไม่ได้ผิดขนาดนั้นอ่ะมาดูคำว่า black black เนี่ย BLACK ใช่ไหมแต่เวลาเขียนเป็นภาษาไทยเนี่ยความจริงถ้าจะให้ถูกนะในเมื่อเอสเปรสโซ่ถูกมาแล้วเนี่ยนะถ้า black จะให้ถูกกันนะเป็นกอไก่จะถูกที่สุดแต่มันก็มีหลักอยู่ที่ว่าเฮ้ยเวลาคุณตีแบรนด์สินค้าคุณมีสิทธิ์ที่จะขาย black ที่เป็นคอควายอ่ะ เข้าใจปะเพราะฉะนั้นเขียนผิดไม่เป็นไรนี่มันคือแบรนด์สินค้าของคุณมันเป็นผลิตภัณฑ์ของคุณดังนั้นคุณตั้งใจจะขาย black คอควายแบบเนี้ยมันก็สิทธิ์ของคุณ <laughs> ดังนั้นเนาะดังนั้นสรุปนิดนึงแต่ถ้าเด็กๆจะทับศัพท์คำว่า black ที่เป็น BLACK มาเป็นภาษาไทยอ่ะก็ต้องเขียนให้ถูกนะเป็นสระแอบอใบไม้ลอลิงไม้ไต่คูแล้วก็กอไก่โอเคไหมส่วนคำว่าเอสเปรสโซ่เขียนถูกแล้วเขียนตามได้เลย